ครับวันนี้จะมา ไอชพาชมแนวทางนะครับแนวทางวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ แอดมินด้วยนะครับให้ทางช่องด้วยนะครับ คำเตือนนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด็กต่ำกว่า สิบ แปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ลาวพัฒนานะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม มาชมกันเลยนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับเนาะ เด่นนะครับ เด่นสองนะครับ เด่นแปดนะครับวิ่งสี่บนล่างนะครับ บนล่างนะครับมาดูครับว่าเลขมีตัวไหนบ้างนะครับผม มาชมกันเลยครับผม นี่นะครับผม ก็จะมี สี่หนึ่ง นะครับ มี สี่หนึ่ง นะครับ สี่ห้า นะครับ สี่หก นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า นะครับ สี่หก นะครับผม ข้างล่างนะครับก็จะมี สองหนึ่ง นะครับ สองห้า นะครับ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด นะครับแล้วก็สองเก้านะครับผม สองหนึ่ง สองห้า นะครับ สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะครับผม แล้วก็มีแปดหนึ่งนะครับ แปดสามนะครับแปดห้านะครับแปดหกนะครับ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะครับแล้วก็แปดหกนะครับเลขเบิ้ลนะครับ เบิ้ลก็จะมีสองสองนะครับ มีสี่สี่นะครับผม สองสองแล้วก็สี่สี่นะครับสามตัวบนล่างนะครับสามตัวนะครับ มีสองแปดห้านะครับ มีสองแปดห้ามีหนึ่งสี่หกนะครับมาทวนกันดูนะครับผม มีเด่นนะครับ เด่นสองนะครับเด่นแปดนะครับ วิ่งสี่นะครับผมบนล่างนะครับบนล่างทุกตัวนะครับ สี่หนึ่งนะครับสี่สองนะครับ แล้วก็สี่ห้านะครับสี่หกนะครับ สองหนึ่งนะครับสองห้านะครับ สองเจ็ดนะครับ สองเก้านะครับ แปดหนึ่งนะครับ แล้วก็แปดสามนะครับแปดห้านะครับแปดหกนะครับผม แล้วก็เบิ้ลสองสองนะครับ สองสองสี่สี่นะครับผม แล้วก็สามตัวสองแปดห้านะครับ หนึ่งสี่หกนะครับ นี่ครับเป็นเพียง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจาก ทางช่องนะครับ ขอให้ปังทุกท่านปังๆรวยๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม